ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบชุดและอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล ให้กับทีมร้อยเอ็ดอะคาเดมี่ โรงเรียนขัติยวงศา เพื่อส่งเสริมสุขภาพและต้านยาเสพติด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายสมศักดิ์ ขำทวีพรหม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบชุดและอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล ให้กับทีมร้อยเอ็ดอะคาเดมี่ โรงเรียนขัติยวงศา จำนวน สาม ทีมได้รับการสนับสนุนชุดและอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล จากสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง สี่ ทีวีประชาชน โดยการประสานงานของอาจารย์ชาติมหาชน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวช่อง สี่ ทีวีประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด และนายนิคมบุญวิเศษ ประธานกรรมการบริหาร นายนิคมบุญวิเศษ ประธานกรรมการบริหารสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง สี่ ทีวีประชาชน กล่าวว่าการมอบชุดและอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ พลานามัย ก้าวไกลสู่ความเป็นแชมป์ และห่างไกลยาเสพติด โดยมีนักเรียน นักฟุตบอล ผู้ปกครอง ผู้ฝึกสอน ร่วมเป็นเกียรติเป็นจำนวนมาก และยังมีนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ นายกสโมสรทีม roiet united นำลูกฟุตบอลมาร่วมมอบสมทบให้กับทีมร้อยเอ็ดอะคาเดมี่อีกด้วย
พี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดชาวไทยชาวต่างประเทศชาวไทยในต่างประเทศ พี่น้องผู้ปกครองโรงเรียนขัตติยะ แล้วก็ชมรมต่างๆนะครับวันนี้ท่านชูชาติ แล้วก็ซึ่งเป็นตัวแทนท่านนิคมนะครับ ได้นำ เครื่องกีฬาโดยเฉพาะเน้นไปที่ฟุตบอลนะครับจำนวนมากนะครับอุปกรณ์ทั้งตาข่ายทั้ง อุปกรณ์อื่นๆเสื้อกีฬานะครับมามอบให้แก่ โรงเรียนขัตติยะนะครับซึ่งเป็นการส่งเสริมที่ตรงประเด็นนะครับทำให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับหลีกเลี่ยงยาเสพติด นะครับแล้วก็มีภาพพจน์วิสัยทัศน์ที่ดีนะครับที่จะเป็นคนเก่งในทางที่ชอบที่ควรสำหรับสังคมไทยต่อไป นะครับในนามจังหวัดร้อยเอ็ดต้องขอขอบคุณท่านทั้งสองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สนับสนุนจังหวัดเพราะจังหวัดเองก็มีแนว ทางนะครับ ซึ่งเป็นแผนในการพัฒนาคุณภาพของเยาวชนของคนร้อยเอ็ดให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพ นะครับ มีชีวิตที่ดีนะครับ มีความรู้และมีความสามารถและเป็นประชากรที่ มีประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถ ที่จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถของสังคมต่อไป แข่งกับอาเซียนและระดับโลกต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่สนับสนุน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ